มื้อนี้มันเป็นจั่งใดก็บ่รู้ ฉันอยากลงมาเลาะสวนแหม มาเลาะสวนก็มาพ้ออ้อยมันแก่แล้ว พอกินพอปลูก หลายหลาย ฉันก็เลยคิดว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิได้ขาย อ้อยนี่ก็ปลูกไว้ 2-3 ปีแล้วละ น้ำท่วมเบิด เหลืออยู่สี่ห้ากอ เป็นอ้อยคั้นน้ำ พันธุ์สุพรรณบุรี 50 ได้เบี้ยสายพันธุ์มาตั้งแต่มุกดาหารพู้นละ ทางบ้านปู่บ้านย่าพู้นละ เอามาปลูกไว้ บ่คิดว่ามันสิขึ้นหลายปานนี้เนาะ ในความคิดมาเห็นอ้อยหลาย คิดว่าสิลองโพสต์ขาย ตัดเป็นป่องเป็นป่อง เอาไปขายให้คนที่มักปลูกเนาะ คนที่เพิ่นเฮ็ดสวนขึ้นใหม่ๆ สาวเห็นเขาขายในแอปในพวกลาซาด้า ช้อปปี้จั่งซี้ เขาก็พอสิขายได้อยู่เด้ แต่ว่ามื้อนี้หมานจ้า มีพ่อค้ามารับซื้อฮอดสวน เพิ่นเป็นพ่อค้าที่ขายน้ำอ้อยเนาะ อ้อยสุพรรณบุรี 50 เป็นอ้อยคั้นน้ำอยู่แล้ว ลองผ่าแล้วก็กัดกินนี่ คิดฮอดสมัยแต่กี้เลย เขาตัดเป็นป่องเป็นป่อง เพิ่นสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นน่ะนะ สมัยแต่กี้ แล้วก็กรอกถุงขาย ถุงละบาทหนึ่ง ซื้อกิน ยำกิน ดูดกินว่าซั่นเนาะ สมัยแต่กี้น่ะนะ เดี๋ยวนี้หายากแล้วจ้า คนที่สิเฮ็ดขายแบบนั้น ส่วนมากมีแต่น้ำอ้อยคั้นสดเนาะ ที่เขาขายนำข้างทางน่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มีผู้ซอยมาขนอ้อยซอยอยู่สองคน อยากได้ทิปว่าซั่น เอ้า ขนเอาบักหล้า นักแสดงน้อยสองคนที่เข้าท่าขนาดเด้ เล่นเข้ากันดีปานหยัง มักขนาด คันว่าถ่ายคลิป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมเนาะ ก็สิมีเด็กน้อยมาแสดงนำหลายคนอยู่จ้า มาถ่ายคลิปนำ บ่พอ 10 นาทีก็แจกไปผู้ละ 10 บาท 10 บาท เพิ่นก็ม่วนว่าซั่นเด้ เพิ่นได้เงิน 10 บาทไปซื้อขนม อ่ะ ขนขนขน ใกล้สิเบิดแล้ว ใกล้สิได้แล้วผู้ละ 20 บาท สำหรับราคาอ้อยที่พ่อค้าเพิ่นมารับซื้อมื้อนี้ เพิ่นก็ว่าสิให้ราคากิโลละ 3 บาท ได้ส่ำใดก็เอาดอกเนาะ ไคกว่าเฮาสิปล่อยให้มันแก่ถิ่มซื่อๆ แหม โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยู้ดากรถซุกไปบาดนี้ สำหรับอ้อยเต็มรถซุกคันนี้ก็ขายได้ 500 กว่าบาทจ้า